ครับเขาเอาน้ำไปน้ำกินน้ำใช้เยอะนะครับทีนี้มีชาวบ้านไล่ๆคนกับไล่ๆพื้นที่ครับมาเข้ามาที่นี่แล้วก็เอาน้ำกินน้ำใช้ไปที่นี่ครับก็ว่ากินได้เลยครับเขามาเอาน้ำ ไปบริจาคเอาได้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ซึ่งน้ำที่สามารถกินได้เลย
ตามแต่จิตศรัทธาครับครับกินได้เลยสะอาดครับเพราะว่า
อ๋อ อืม
ทีนี้เขาทำความข้อความร่วมมือว่าเจ้าสวนในห้ามใช้ สารเคมีที่ทน
อ๋อช่วงนี้มาเหมาประจำไหมเหมาประจำเลย
เพราะว่า ครับ น้ำกินน้ำชายนี่
น้ำสะอาดเรียบร้อยมากครับ
ครับสะอาดครับ
นี่ถึงว่าไปกล้องแล้วไหมไม่ต้องกล้องแล้ว
ไม่คล้องครับ
ไปถึงก็กินได้เลย
กินได้เลยครับครับ
อ๋อนี่มีคนมีชาวบ้านที่นี่เหมาหมากไหมหรือว่าคนหนักรองเที่ยวได้เหมา
บ่อยครับแขอื่นก็มาแขช่างกลางแข
อืม
ตรงไอ้นั่นแหละเขามา
ก็
ครับบางทีมาเอาเป็นรถเลย ก็คือข้อความร่วมมือครับว่าเจ้าสวนนี้
ห้ามใช้สารเคมีประเภทนั้น
ห้ามชายครับห้ามชายถ้าว่า
อ๋อมี
จับได้ก็ถูกปรับครับ
อ๋อยังมีคนมาเอาเยอะครับมีคนมาจอดรถครับเลยครับ
ครับ มัน
เนี่ยบริเวณนี้คือเป็นบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านคล้าย
ตอนนี้มันเขาก็ขึ้นมาเอานี่ไปดื่มไปกินไปใช้นะครับ
น้ำที่นี้คือไม่คาดได้เลยนะครับเพราะนั้นอยู่บนเขามันเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจตรงที่ว่า
ไม่คาดเลยครับไม่คาดเลย ครับครับครับ
มีตาน้ำตลอด
ไม่คาดเลย ครับครับ เป็นตาน้ำตลอดครับ
ไม่เคยเห็นหลาวนี่ไม่เคยพบหลาวถ้าบางคนเขาไม่เชื่อนะครับนี่ก็มาเจอด้วยเหตุการณ์ด้วยตัวเองครับก่อนที่ผีก็ดูในพื้นที่ครับเขามา
ครับครับ นั่นนะ
เหมาประจำเลยชอบถ้ำเขาดูครับ
นี่ครับซึ่งผมเปิดแร่ได้เลยครับน้ำตรงนี้
นี่ครับมีคนเหมาเยอะนะครับน้ำก็สะอาดกินได้เลยครับเขาจะมีแก้วน้ำอยู่ครับใครจะกินก็กินได้ครับซึ่งทีแล้วทีบ่อน้ำมันศักดิ์สิทธิ์แล้วทีบ่อน้ำที่กินได้ครับทีนี้การลองเล่แล้วครับ
ซึ่ง เรา
ว่ากินรสชาติเป็นอย่างไรครับ เรามาลองเล่แล้วครับว่าได้ กินลองกินเลยครับน้ำใสสะอาดมากๆเลยครับก็ว่า ไม่มีฝุ่นเลยนะครับทีนี้มาถึงที่แล้วก็ทดลองครับก็ว่าน้ำทีนี้สะอาดครับจริงหรือไม่จริงครับ แต่เบื่อมาแล้วก็ต้องทดลองเอาครับ ครับวีระดวงใสครับรายงาน